เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ห้ามพลาดเลยเลยค่ะสำหรับรถทัวร์ VIP ที่รวมพลคนดังอย่างไมค์เมนเนสแจ็คปั๊บโฮ เอวา ลุงโทนี่ มาริโอโจ๊ก ชิดเค้ก รวมไปถึงนักแสดงเยาวชนดาวรุ่ง อย่างน้องเมเม่และน้องชิโน่คู่พี่น้องดาราสุดปังที่พร้อมฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องแรก รถทัวร์ VIP 5 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ พร้อมทำความรู้จักน้องเมเม่รับบทเป็นหยาเป็นน้องสาวของเอวา และน้องชิโน่รับบทเป็นออนิวแม่ลูกที่เดินทางขึ้นรถทัวร์กลับต่างจังหวัด ส่วนเรื่องราวความสนุกจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในรถทัวร์ VIP ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เมเม่นิชาพัฒน์ชัยเอกค่ะ
สวัสดีครับ ชิโน่ครับ
ในเรื่องหนูรับบทเป็นหยาค่ะ
ในเรื่องผมรับบทเป็นออนิวครับ
สนุกแล้วก็มีความหลอนมากๆเลยค่ะ ในบรรยากาศ เราชอบค่ะถ้าเรา happy กับมันเราก็จะไม่เหนื่อยอะไรด้วย ก็ไม่ยากมากค่ะ เพราะว่าเราชอบการด้านอะไรแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะได้แสดงกับพี่ๆยูทูบเบอร์ที่ชอบครับ
ก่อนหน้านี้หนูมีถ่ายแบบเดินแบบแล้วก็แสดงละครเวที2เรื่องค่ะ
ผมก็แสดงละครเวที2เรื่องครับ
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ เป็นหนังผีก็เลยได้ซีนช่วงค่ำอะค่ะ ก็เลยไม่ได้กระทบกับการเรียนค่ะ ภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถดูได้ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ วันที่ 5 กันยาค่ะ
ฝากดูด้วยนะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ